ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทั้ง FC นะครับที่อยู่ประเทศไทยนะครับ ถึง FC เก่า FC ใหม่นี่แหละนะครับ ซึ่งในส่วนของวันนี้นะครับ ก็พาทุกท่านมาพบกับศาสตร์ของการพยากรณ์ ตามหลักนะครับ ที่เขาเรียกว่าโหราศาสตร์โบราณนะครับ แล้วก็หัตถลักษศาสตร์หรือหัตถศาสตร์นะครับ ซึ่งในส่วนของตำรา โหราศาสตร์โบราณเนี่ยนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ การพยากรณ์หรือทำนายทายทักนะครับ ถ้าเป็น ของผมเนี่ยผมก็จะทำนายทายทักเรื่องของกราฟชีวิตนะครับ กราฟชีวิต เส้นของกราฟชีวิตนะครับ ก็จะเป็นการนำเอาในส่วนของ วันเดือนปีเกิดนี่แหละ ของชีวิตของเรานะครับ เพื่อที่จะมาพยากรณ์นะครับ หรือทำนาย นะครับ ลักษณะ นะครับ ก็จะ เป็นการนำในส่วนของ ใช้เป็นตัวเลขนะครับ ตัวเลขหมายถึงอะไรก็คือลักษณะ ใครเกิดแต่ละวันเนี่ยสมมติว่าวันอาทิตย์แทนด้วย1นะครับ จันทร์แทนด้วย2อังคารแทนด้วย3นะครับ เราเกิดวันไหนเราก็เขียนไว้ ทีนี้ก็มาไล่เดือน เดือนนี้ก็เหมือนปกติเลยนะครับ มกราคมกุมภาอะไรนะครับ เราก็เขียน เราก็จะได้สองหลักแล้วนะครับ ทีนี้หลักที่3ก็จะเป็นปี ปีก็จะไล่ตั้งแต่ชวดเนี่ย ชวด ฉลู ขาน เถาะ มะโรง มะเสง มะเมีย มะแม วอกละกาจอกุลนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นในส่วนของปี ทีนี้มาบวกกัน ทั้ง3ส่วน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวันเดือนปีมาบวกกัน ได้ถ้าเกิน12ก็เอา12ไปลบนะครับ เราก็จะได้เลขเป็น ตัวหลักที่ตั้งไว้นะครับ อันนี้ก็ ทีนี้เราก็พยากรณ์นี่แหละ ทำนายในส่วนของ ตามปีเกิดของเรานะครับ ว่าเราเกิดปีไหนเราก็สามารถที่จะ ทำนายได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นศาสตร์นะครับของผมที่เรียกว่า โหราศาสตร์โบราณนะครับ ทีนี้มาดูลักษณะ นะครับ วันนี้ที่จะพาทุกท่านมาพยากรณ์นะครับ จุดแรกนะครับ ในส่วนของลายมือเนี่ยแหละ ก็จะเป็นสัญลักษณ์นะครับที่เป็นเส้นนะครับที่อยู่ ตรงบริเวณป้องนิ้วมือนะครับ ลักษณะเส้นก็จะขีดขึ้นไป อันนี้เป็นลักษณะเส้นที่ดีนะครับ จะเป็นป้องขีดขึ้นไป แต่ถ้าไม่ดีนะครับ ก็จะมีลักษณะเส้นตัดขวางแบบนี้แหละ ตัดขวางในส่วนของเส้นที่ตั้งขึ้นนะครับ อันนี้ไม่ดีนะครับ ทีนี้ลักษณะที่ตั้งขึ้นแบบนี้นะครับ ถือว่าดีนะครับ ซึ่ง เขาบอกว่าเป็นเส้นนะครับ เรื่องของการเงินนะครับ การเงิน ทีนี้มาฟังคำพยากรณ์นะครับ เขาบอกว่าข้อที่1นะครับ จะมีโชคนะครับ ทางด้านการเงินนะครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะลายมือลายเส้นที่ดี2นะครับ เขาบอกว่า เป็นบุคคลที่ หาเงินเก่งนะครับ หาเงินเก่ง ใช้จ่ายเก่งนะครับ หาเงินเก่งนะครับ ข้อที่3ครับ เขาบอกว่า เป็นบุคคลที่หาเงินคล่องนะครับ หาเงินคล่องมือนะครับ เก่งเรื่องของการหาเงินเนี่ย หาทรัพย์เนี่ยแหละนะครับ ข้อที่4นะครับ เขาบอกว่ามี จะเป็นบุคคลที่มีเงินทองนะครับใช้ไม่ขาดมือนะครับ ลักษณะสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ข้อที่5นะครับก็บอกว่า ก็จะมีโชคนะครับมีลาภแบบฟุกๆนะครับเหนือจินตนาการนะครับใครมีลักษณะนี้ก็จะเป็นบุคคลที่มีโชค ที่ดีนะครับ ข้อที่6นะครับทีนี้เขาบอกว่า ทำธุรกิจนะครับหลายอย่างนะครับเป็นบุคคลที่ชอบทำธุรกิจหรือทำทุกอย่างนะครับเพื่อให้ได้เงินมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักค้าขายนะครับ หรือทำในส่วนของอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือ มีงานอดิเรกก็ชอบแต่ทำนะครับเพื่อ ให้ได้ซึ่งเงินตากลับมาอันนี้ก็จะเป็นลักษณะเส้น ที่เรียกว่าเส้นการเงินนะครับต่อมา เป็นเส้นรุ่งเรือง ก่อนอื่นนะครับขอแนะนำเส้นหลักนะครับเส้นหลักก็จะมีเส้นชีวิตจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านลงมาลักษณะนี้ เส้นชีวิตตามตำรานะครับถ้าใครจะอายุยืนยาวในเส้นชีวิตต้องยาวมาจนถึงข้อมือ อันนี้หมายถึงชีวิตยืนยาวนะครับแล้วก็เส้นชีวิตนะครับที่ ดีนะครับก็จะเป็นเหมือนที่ผมวาดนะครับก็จะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่อันนี้ก็จะถือว่าเป็นชีวิตที่ราบรื่นดีนะครับ เส้นที่2เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นสมอง ลักษณะเส้นสมองนะครับก็จะจุดกำเนิดอยู่ตรงบริเวณ นะครับลักษณะ เส้นชีวิตนี่แหละนะครับแล้วก็ยาวมาลักษณะนี้ <coughs> ตามตำรับตำราเขาบอกว่าเส้นสมองที่ยาวนะครับ จะเกี่ยวกับเรื่องของสติปัญญา หรือความเฉลียวฉลาดนะครับ เส้นที่3นะครับอยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจ ลักษณะเส้นนี้นะครับก็จะมีเส้นนะครับที่วิ่งขึ้นในส่วนของใต้นิ้วชี้ นะครับหรือนิ้วชี้หมายถึงอะไรนะครับ ก็จะหมายถึงลักษณะ เนินแห่งอำนาจวาสนาบารมีนะครับใครมีลักษณะ ปลายเส้นใจเนี่ยวิ่งเข้าเนินพฤหัสหรือใต้นิ้วชี้ก็จะ มีโอกาสนะครับที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคนนะครับทีนี้นะครับ ลักษณะ ในส่วนของจุดที่2นะครับก็จะเป็นลักษณะเส้นนี่แหละ ที่อยู่ตรงบริเวณเนินสุขนะครับเนินครอบครัวแล้วก็วิ่งตัด เส้นชีวิตนะครับแล้วก็วิ่งตัดในส่วนของเส้นสมองแล้วก็ไปหยุดอยู่ตรงบริเวณ เส้นใจหรือเส้นจิตใจนะครับตามตำรับตำราเขาเรียกว่าเส้นนี้เรียกว่าเส้นรุ่งเรืองนะครับ ใครมีลักษณะเส้นนี้นะครับก็จะทำให้ชีวิตนะครับเจริญรุ่งเรืองนะครับ เรื่องของ หน้าที่การงานนะครับแล้วก็การเงิน นะครับแล้วก็ จะร่ำรวยด้วยเขาเรียกว่ามันสมองของตัวเองนะสมองของตัวเองครับ ที่ใช้คีเอทนะครับลักษณะ ทำไมถึงรวยด้วย มันสมองของตัวเองเพราะว่าเส้นนะครับถ้าพูดถึง อีกอย่างหนึ่งก็คือ เส้นสมองนะครับที่วิ่งขึ้นไปเนี่ยแหละมาทางเนินพุธเนี่ยแหละก็จะเกี่ยวกับเรื่องของใช้สติปัญญาในการหาเงินเนี่ยนะครับแล้วก็ จะเป็นบุคคลที่มีความคิดนะครับที่สร้างสรรค์ในการทำทุกสิ่งนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ